สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาอัปเดตเปิดของขวัญนะคะ ของขวัญชิ้นนี้ชิ้นแรกของวันเกิดนี้ก็ได้จากสามีนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า จะมีอะไรกัน มาดูกันเลยค่ะ
Tillykke med fødselsdagen, Lom.
Tak mange tak skat
Du ser, hvad der er først jo. Inden du siger tak. Det kan jo være ingenting i den. Den er helt tom.
ขอบคุณค่ะ
Skal du have en saks, eller hvad? Eller en kniv, eller hvad?
ไม่เลย
Hvad? Ej, eller.
ไม่เป็นไร ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย FC ช่วยหน่อย เล็บแทบ หัก
Jeg tror, du får en saks. Det er mest bedre. Eller en kniv, vil du have det?
ได้แล้ว
Er du færdig?
โอ้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้
Det ser jo ikke ligefrem pænt ud, det der lom, du går og laver der. Ja. Tag den her, Katrine. Perfekt. Sådan der. Papir. Okay.
ได้แล้วค่ะ นี่เลย ของขวัญชิ้นแรก ของวันเกิดวันนี้นะคะ
Det er en iPhone 13. 13.
iPhone 13 ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณสามีอันนี้คือ
Velkommen.
อุปกรณ์ถ่ายทำ YouTube นั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดต ท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่มารับชมติดตามนะคะ ฝาก ช่องเล็กๆของมาดามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย